สวัสดีครับจะมารีวิวนะครับตัวนี้นะครับเป็น Boss Me ยี่สิบห้า นะครับตัวนี้มีตำหนินะครับคือเลขวิ่งนะครับในสามอันนี้นะครับอันดับเจ้าประจำนะครับผมเจ้าประจำของเลขวิ่งเลย แล้วก็ แล้วก็จะมีอาการ ตัว พารามิเตอร์อันนี้นะครับถ้าปรับไปเบอร์สิบนะครับมันจะมีอาการเขาเรียกว่า อืมแต่จะมีอาการลนๆแบบนี้แล้วก็นะครับอาการบอกว่ามันกระตุกกระตุกนะครับผมแต่นี้เรายังไม่ได้เข้าโหมดที่ตั้งตั้งค่านะครับ อ่าอันนี้ก็คือเป็นเสียงที่ผมตั้งไว้นะครับเบอร์หนึ่งก็จะเป็นเสียง clean เดี๋ยวผมจะสอนนะครับว่าตั้งแล้วใช้งานยังไงนะครับในในในกรณีที่เครื่องมันมีตำหนิแล้วกันเนาะมันก็เล่นได้ปกตินะครับกีตาร์นะครับ อันนี้ chain นะครับกีตาร์นะเข้านี้เลยนะครับ input เลยนะครับแล้วก็ออกไปที่ตู้แอมนะครับใน channel ใน output L mono นะครับต่อปกติเลยแล้วหน้าตู้เลยเนาะโอเคเราหลักแล้วเดี๋ยวเริ่มเริ่มที่การใช้งานก่อนนะครับว่ามันใช้งานปกติไหมนะครับอันดับแรกนะครับเรามาเริ่มกันที่ tuner ก่อนเลยนะครับผม tuner ของมันนะครับก็คือ tuner นะครับก็คือกดสองปุ่มนี้นะครับปุ๊บลงไปนะครับผมก็จะเป็น tuner แบบดีๆอันนึงเลยนะครับผมนี่ครับจูนได้ปกติเลย จูนง่ายนะครับไฟจะบอกนะครับถ้าไม่ตรงก็คือมันจะไม่ขึ้นขีดครบนะถ้าตรงก็จะขีดจะมาสองข้างนะครับซ้ายขวานะครับอ่าง่ายๆนะครับสูงต่ำมันบอกหมดนะครับ กีตาร์ผมจะเพี้ยนต่ำหมดเลยนะครับ ปึ๊บนะครับผมโอเค ถ้าสมมติตั้งเสร็จแล้วนะครับกดอันไหนก็ได้ครับปึ๊บ ประมาณนี้นะครับสำหรับ tuner นะครับผมแรกครับเสียง clean กดตัวนี้เป็นวาล์วนะครับเหยียบไปเป็นวาล์วนะครับผมออกแรงนิดนึงนะครับจิกเท้าลงไปนะครับแล้วก็เป็นวาล์ว โอเค อย่าเหยียบปิด อ่าแล้วก็เหยียบปิดแล้วก็ตัวนี้เป็น boost นะครับ เขาเรียกว่าเป็น boost ให้มันเสียงดังขึ้นนั่นเองครับผม โซโล่นั่นนะครับปุ่มโซโล่ ว้าวครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ในในกรณีที่เรา save เสร็จแล้วนะครับผม บูทได้ ก็ว่ากันไปนะครับ กดเล่นได้ปกติ เนี่ยครับ เปลี่ยนได้หมดเลยนะครับ ไล่ไป preset นะครับ เราก็ตั้งเรียงเรียงกันไปก็ได้นะครับ แล้วแต่เพลงนะครับผม โอเคเดี๋ยวละ โอเค แล้วแต่แต่ว่าถ้าเป็นลูกค้าที่ซื้อไปนะครับ ก็จะไปตั้งอะไรก็ว่ากันไปทีนี้เรามาตั้งเล่นๆกันดีกว่านะครับ ผมจะอธิบายว่าในกรณีที่ปุ่มเสียเนี่ยมันทำงานยังไงนะโอเค เรามาเล่นตั้ง channel สามกันเลยดีกว่า ตั้งนะครับ เวลาตั้งค่านะครับ กดไปที่นี่นะครับ เห็นไหมครับปุ่ม ปุ่มนี้นะครับ ที่นิ้วผมนะครับ edit นะครับ กดคู่นะครับ มันจะเข้ามาในเมนู edit นะครับผมคำว่า edit เนี่ย มันก็จะมีเราให้มองตัวล่างนะครับ อ่า อันดับแรกปิดก่อน ขึ้นมาอะไรปิดหมดแล้ว เป็นเสียง ทีนี้มันจะเป็นเสียงกีตาร์ผมอย่างเดียวเลย เป็นเสียงกีตาร์ผมเพียวๆนะครับ อ่า อันดับแรกนะครับ เราต้องเปิดอะไรก่อน มีคำว่า comp comp effect นะครับผม เราอยู่ที่ว่าเราจะใช้ไหม ถ้าเราจะใส่แล้วก็เปิดเปิดครับ อืม อ่า เราก็มาดูนะครับ พอเราเปิดอันนี้นะครับ comp effect ใช่ไหมครับ เราก็มาดูครับว่า comp effect มีอะไรบ้างนะครับ comp effect ก็จะมีคำว่า comp หนึ่ง หนึ่งเบอร์หนึ่งนะครับ เรามาดูค่าตรงนี้นะครับ อันนี้เบอร์หนึ่งนะครับ พอเรากดตรงนี้ปุ๊บ เรามาดูค่าตรงนี้การปรับนะครับ เบอร์หนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องของ comp effect นะครับผม ซึ่ง comp effect ก็จะมีการปรับสามอันนี้นะครับ อันนี้ที่เลขรวนนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ก็เปิดไปเลยครับ เปิดไปเลยครับ เปิดมาเลยครับ เลขมันรวนช่างมันครับ เห็นไหมครับ ใช้ได้แหละ เบอร์สองเป็นอะไรครับ เป็น T valve นะครับ ก็คือบน auto valve แล้วก็ปรับตรงนี้นะครับ จะเอาอ้วกมากอ้วกน้อย อ่า เบอร์สามเป็น acoustic sim นะครับผม อ่า ลองดู อ่า เป็นจำลองกีตาร์โปร่งนั่นเองครับผม โอเค ก็ปิดไปเนาะ ถ้าเราใช้เราก็เปิดนะครับผม แล้วก็เลือกเอาจะเอาเป็นอะไรนะครับ แค่นั้นเองครับ สมมติผมเลือกเป็น comp แล้วกัน อ่าง่ายๆ อ่า อ่า ผมเลือกเป็นใส่คอมเพรสเซอร์แล้ว ต่อไปผมจะมาใส่คำว่า preamp นะครับ กดเข้าไป โอเค ก็มาดูกันที่เบอร์หนึ่งเสียง clean อ่า เวลาสมมติผมปิดนะ อ่า ปิดก่อน ปิดแล้วเรียบร้อย มันก็จะมีอันนี้เปิดอยู่อันเดียวใช่ไหมครับ ผมเปิด preamp อ่าเห็นไหมครับ พอผมตั้งเป็นเสียง clean มันก็จะเป็น clean อ่า อ่า preamp มีอะไรบ้าง เบอร์หนึ่งเป็น clean นะครับ เบอร์หนึ่งอยู่นี่นะครับ เป็น clean เบอร์สองเป็นอะไร เบอร์สองเป็น twin clean ก็เป็นตู้ Fender ครับ เป็นจำลองตู้ Fender นั่นเองครับผมง่ายๆเลย เบอร์สามเป็น tweed นะครับ ก็จะเป็น overdrive อ่อนละ เบอร์สี่เป็น Walk Drive ทุกอย่างปรับค่าตรงนี้นะครับ เลขวิ่งไม่ต้องสนใจนะครับผม เราให้มององศาเอาครับ เหมือน เหมือนเราไม่ต้องใช้จอเลย นี่ครับเลย ดูง่ายๆเลยครับ นี่ครับ อันนี้คือดังเบา อันนี้คือ drive นะครับ อันนี้คือโทนและทุ้มแหลม ทุ้ม แหลม แค่นั้นเองครับผม อ่านี้ผมอธิบายเบื้องต้นนะ เราไม่ต้องไปมองจอครับผม โอเค อ่า ต่อไปนะครับ เบอร์ห้าเป็นอะไรเอ่ย เป็น Bogie lead นะครับ เห็นไหมครับ ปรับได้หมดครับผม อ่า เบอร์หกเป็นอะไรครับ เบอร์หก เดี๋ยวผมปรับไปตรงกลางก่อนนะครับ จะได้ไปอันต่อไปนะ เบอร์หกเป็นเสียง มา Marshall Vintage Marshall Vintage ก็เป็นพวกรุ่น เจ ซี เอ็ม อะไรเงี้ย มันก็จะเป็น overdrive อ่อน เราก็เพิ่ม gain เอา นี่ครับ แล้วก็ลด จะเล่นโทน เล่น volume อะไรก็ได้หมดเลย อ่า ไปต่อกันเลยครับ ไม่พูดเยอะนะครับ เบอร์ เบอร์เจ็ดเป็นอะไร โม Marshall Modern นะฮะ อ่ะโห ใช้ได้เลยเสียงมันดีทุกตัวนะครับ Boss เนี่ย ต่อไปนะครับ เบอร์แปดเป็นห้า ห้าหนึ่งห้าศูนย์ อันนี้ผมแทบจะไม่ได้ปรับอะไรเยอะนะ มันก็เสียงดีแล้วอะ เนี่ยครับ ปรับกลางหมดนะ ถ้าอยากได้ดังก็เพิ่ม volume ครับ นี่ครับ volume ถ้าอยากได้โทนแหลมก็เพิ่มปรับไปครับ ง่ายๆ เพราะฉะนั้นแค่ preamp เนี่ยก็ออกงานได้แหละ ก็เล่นได้แล้ว ยังไม่ได้เหยียบ boost นะ นี่ยังไม่ได้ใส่วาล์วอีกนะ ก็ ก็หล่อละ เอฟเฟกต์เนี่ยมีเพิ่มก้อน boost มีก้อนวาล์วอีก เพราะฉะนั้นเราตั้งแค่นี้มันก็เล่นได้แล้วครับผม โอเค ต่อไปกันเลยเบอร์เก้านะครับ เป็นเบอร์เก้าเป็น R filter อ่าต่อไปทีนี้นะครับเบอร์สิบนะครับที่ผมบอกนะครับเบอร์สิบมันจะกระตุกนะครับเนี่ยครับเบอร์สิบนะครับผมจะลองดูนะครับ อ่าอย่างว่านะครับมันจะกระตุกนะครับจากที่ผมบอกเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปใช้นะครับเล่นสุดอยู่แค่ประมาณเบอร์เก้าเนี่ยเบอร์แปดเบอร์เก้าก็เล่นได้แล้ว ตอนนี้ในโหมด preamp นะครับโอเคเพราะฉะนั้นเสียงนี้เราจะตั้งเป็นเสียงอ่าเป็นเสียง clean แล้วกันนะครับให้ดู preamp นะครับเสียง clean ก็ผมเลือกเป็นจำลอง Fender แล้วกัน Twin นะครับเบอร์สองนะครับเลือกมาที่เบอร์สองนะครับ เพิ่ม gain หน่อย เพื่อจะได้รีวิวอันอันต่อไปได้นะครับมันจะได้ฟังง่ายๆนะครับโอเคต่อมานะครับเราเปิดใส่สองอันแล้วต่อมานะครับใส่ delay นะครับโอเคเปิด delay เข้าไปครับ delay ครับก็มาดูครับ delay มีอะไรบ้างนะครับ delay สีขาวนะครับปลายเล็บผมนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาดูครับเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะครับเบอร์สี่ก็ว่ากันไปนะประมาณนี้ อันนี้อยู่เบอร์อะไรไม่รู้นะครับลงมาดูที่เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งนี้มันสั้นมาก ผมปรับอันนี้เป็นพารามิเตอร์หนึ่งลองดู โอ้ก็ได้อยู่แล้วก็อันนี้เป็นน่าจะเป็น repeat นะครับเสียงตามเยอะมากน้อยนะครับ นะครับ ไม่ต้องไปสนใจตัวเลขครับมันปรับได้เหมือนเดิม นะครับผมแล้วก็ตอน save ก็แค่นั้นเองเดี๋ยวผมจะอธิบาย โอเคแค่นั้นเองนะครับไปต่อนะครับเบอร์สองเป็นอะไรเบอร์สองเป็นหนึ่งหนึ่งร้อยเป็นเป็น อ่าเบอร์สองนี่โอเคละ อ่าเบอร์สามดูสิเบอร์สามโอ้ โหเสียงตามช้ามากลองลองปรับมาที่เก้าโมงนะครับอันนี้อยู่ในในโหมดเบอร์สามนะครับหนึ่งพันนะครับ โอ้โหอันนี้ช้ามากเลย โอ้โหนานมากเพราะฉะนั้นเบอร์สองนี่กำลังดีครับ อ่าเบอร์สองกำลังดีนะครับเพราะฉะนั้น เสียงตามไม่ต้องดังมาก โอ้ตามสักนิดนึง โอเควันนี้นะ โอเค ต่อไปไปรุ่นของไปเรื่องของ โอ ดี แอนด์ ดี เอส นะครับก็จะมากดอันนี้เปิดเลย เปิดปุ๊บเนี่ยก็จะใช้เหมือนเดิมครับปรับมาที่เบอร์หนึ่งก่อนนะครับเอ่อก็จะมีนะครับอันแรกเป็น boost ปรับเหมือนเดิมครับไม่ต้องไปสนใจตัวเลขนะครับไม่ต้องสนใจอันปิดเลยนะครับผมปรับเหมือนเดิมเลยครับผมสามอันเหมือนเดิม อันหนึ่งเนี่ยเป็น boost นะครับก็ไว้ boost นะ เบอร์สองเป็นก้อน Overdrive โอ ดี วัน ทำเหมือนนะอันนี้เหมือนนะ ใช้ได้นะครับ ก้อนนี้โอเคเลย เพิ่มโทนซะหน่อย นี่เกณฑ์อยู่แค่เที่ยงนะ เบอร์สามเป็น Tube Screamer เบอร์สี่เป็นก้อน Blue นะครับ โอ้จำลอง Blue Driver ของ Boss มานะ เหมือน gain ให้มันเยอะไป เบอร์ห้าเป็นก้อน Distortion Boss ดี เอส วัน เบอร์หกเป็นคลาสสิก เบอร์เจ็ดนะครับเป็นอะไรเอ่ย เป็น modern ก็คือเป็นก้อนเสียงแตกนะครับ อันนี้พูดง่ายๆเลยเป็นก้อนเสียงแตกนั่นเองนั่นเองนะครับผม เบอร์แปดก็เป็นเสียงก้อนเมทัลโอเค ต่อมาเบอร์เก้า อันนี้ metalcore นะ อ่า ต่อไปเบอร์สิบนะครับ เป็นก้อนฝัด เบอร์สิบก็เหมือนเดิมครับ มีความกระตุกเหมือนเดิมครับเนี่ยครับก็ตามนี้นะครับที่ผมบอกนะครับ เบอร์สิบมีปัญหานะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเสียงแตก เราจะตั้งเป็นเสียง clean เสียงแตกเราจะไม่ต้องใส่นะครับ ปิดไปก่อนนะครับผม อันนี้ test ให้ดูนะว่าใช้ได้นะครับผม อันนี้ต้องเรียนไว้ก่อนนะครับ ต่อมาเป็น modulation นะครับ มา modulation กันเลยนะครับ ใกล้จะหมดละ modulation ก็จะมี chorus phaser อ่าผมผมไปเร็วๆแล้วกันนะครับ มี chorus phaser flanger rotary นะครับ tremolo อะไรพวกนี้ harmonic octave ก็ว่ากันไปนะผมเดี๋ยวลองไปที่หลักๆที่เราใช้ก็คือ chorus เนาะ chorus ดีนะ ของของ Boss เนี่ยดีนะ ต่อมาเป็น phaser นะครับ ก็ปรับพวกนี้ตามเดิมนะครับ ไม่ต้องมองตัวเลขเช่นเดิมนะครับ เบอร์สามก็เป็น flanger เบอร์ โรตารี่นะครับเขย่าเขย่าอันนี้เป็นอะไรเอ่ย ผมก็ไม่รู้ละอันนี้ อ่า ไปเรื่อยนะครับ มีเยอะมาก หก tremolo นะครับ tremolo ก็เขย่าสาย อยากได้ไปขยับเยอะก็เปล่า ก็ว่ากันไปนะครับ เบอร์เจ็ดเป็น harmonic เหมือนเสียงร้องอ่ะ เหมือนเขารับเสียงร้องอ่ะ เบอร์แปด มันจะสุดแค่เบอร์แปดนะครับ มัน ถ้ามันมีแค่เบอร์แปด ก็แสดงว่ามันปรับได้แค่เบอร์แปดนะครับ ปรับต่อไปเบอร์เก้าสิบก็ไม่มีอะไรละ Octave นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะแบบ เอ่อ อีก octave หนึ่งเนาะ ประมาณนั้นเนาะ โอเค เพราะฉะนั้นผมจะใส่เป็นคอรัสแล้วกันเพื่อความง่ายดายนะครับ อ่า โอเค ไปกันเลยเร็วครับ มันคลิปมันยาวนะครับ อันนี้ต่อมานะครับ reverb นะครับ พอ reverb ก็จะมีอะไรบ้าง reverb ก็จะมี เอ่อ room แก่น hall นะครับ แค่นั้นเอง อ่า เลือกเอานะครับ มันมีสองอันนะครับ มันมีหนึ่งกับสองครับ ผมชอบเลือกเป็น room ก็เลือกเบอร์หนึ่งเลย ถ้าสองก็เป็น hall ก็จะแบบนี้ เหมือนอยู่ในห้องหน่อย ก้องๆหน่อย ถ้าแบบนี้ก็เป็น room ไม่ ไม่ อาจจะไม่ฟุ้งมาก ปรับได้ครับ นี่ครับ เลือกเอาอันนี้นะครับ ปรับเสียงตาม เยอะไปนะครับ แค่นี้นะครับ ก็ได้เสียง clean แล้ว อ่ะ โอเค ทีนี้เราได้เสียงที่เราชอบแล้วใช่ไหมครับ หลักการเดียวกันนะครับ ครับ คนที่ซื้อตัวนี้นะครับ นะครับ ไม่ว่าคุณจะตั้งเสียง clean อย่างเช่นตอนนี้นะครับ เสียง clean มีคอรัส หรือคุณจะตั้งเสียงแตกตามที่ผมสอนไปทั้งหมดเลย เมื่อกี้นะครับ นี้เราตั้งเสียง clean เพื่อจะได้ฟังเอฟเฟกต์แต่ละอย่าง ทั้ง delay ทั้ง reverb ทั้ง modulation ง่ายๆนะครับ ถ้าเราตั้งเป็นเสียงแตกก็หลักการเดียวกันนะครับ ในการ save นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับในการ save นะครับ กดคำว่า write นะครับ อันนี้ตั้งเสร็จแล้วเนาะ พอเราชอบแล้วใช่ไหม ชอบแล้ว เราชอบเสียงนี้ คือชอบแล้ว กดคำว่า write ครับ ปากเข้าไป อ่า เห็นไหมครับ ตัวเลขตัวรวนหายไปแล้ว เพราะฉะนั้นพอคำว่า write เสร็จปุ๊บเนี่ย เลือกเลยครับ จะเอาไว้อันไหน แล้วก็มาดูว่าจะเอาอีเสียงนี้ เอาเสียงนี้ กูจะเอาไว้ไหนดีนะครับผม เพราะฉะนั้นกูจะเอาไว้เบอร์สาม ผมพูดง่ายๆนะ ให้เข้าใจง่ายๆ กดคำว่าไว้อีกทีครับ ย้ำไปอีกที กดปากเข้าไปนะครับ จบครับ เบอร์อยู่เบอร์สามละ เวลาเล่นทำไมเลขมันยังรวนอยู่ อยากรู้ใช่ไหมครับว่าตอนนี้เราเล่นอยู่ preset ไหนใช่ไหมครับ ปิดทุกอย่างครับ ปิดเลยครับ หมุนครับ หมุนปิดไปครับ นี่ครับ หมุนปิดทุกอย่างครับ นี่ครับ จบเบอร์สาม อ่าแล้วเหยียบอีกทีนึงครับปึ๊บให้เป็นเบอร์สองแล้วก็เบอร์สามครับแค่นี้เอง นี่ครับ เสียงที่เราตั้งครับ เสียงที่เราตั้งด้วยกันเมื่อกี้นะครับ รวมกันไปเลยนะครับ ตัวนี้มีตำหนินะครับ ตามที่ผมบอกนะครับ knob volume วิ่งเลขวิ่งสามอันแต่ปรับได้ปกติ เลขวิ่งคือวิ่งที่จอไม่ได้วิ่งที่ปุ่มนะครับผม แล้วก็ตัวนี้เบอร์สิบ อ่าหมุน knob variation ไปที่เบอร์สิบเนี่ยมันมีปัญหาคือกระตุกนะครับผมก็ไม่ต้องสนใจครับ ไม่ใช้ก็ได้ไม่มีอะไรถึงเบอร์สิบ ที่ถึงเบอร์สิบก็มีแค่อ่า preamp นะครับเป็นเสียง Ultra Metal นะครับก็ไม่ได้จำเป็นต้องใช้อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าเราก็มันก็อันอื่นมันก็แตกหนักเหมือนกันนะครับผมสองนะครับ ก็ในส่วนของ โอ ดี and Dis นะครับเบอร์สิบเป็น fuzz นะครับก็ไม่ค่อยมีใครใช้นะครับ ซึ่งจะใช้ fuzz เนี่ยเราก็สามารถปรับ ตัว metal เนี่ยเป็นให้เป็น fuzz ได้นะครับ ให้มันแตกผ้าๆแล้วลดลดโทนลงให้มันแตกผ้าๆก็เป็น fuzz ได้เหมือนกันนะครับผมประมาณนั้นเลยนะครับผมไม่มีอะไรมาก นี่นะครับอันดับแรกอันดับเริ่มแรกนะครับคุณสามพิเศษคือมันจะมีเห็นนะครับจะมีเป็น Sound Library นะครับ Sound Library เนี่ยหน้าที่ของมันก็คือเป็น Sound Guide นะครับของทาง Boss ที่เขาทำมาให้นะครับ เราเล่นๆอยู่เนี่ย หรือว่าเราต้องการจะสร้าง preset เสียงขึ้นมาสักอันหนึ่งเนี่ยบางทีเราอาจจะ ไปเอาจากก๊อปจากพวกนี้ของเขาก็ได้นะครับ อย่างเช่นอย่างนี้เดี๋ยวเราลองสมมติเล่นนะครับ เราอยากจะตอนนี้อยู่ในนี้เราอยากจะเล่นเสียง clean นะครับผมอยากได้เสียง clean ดีๆกดได้เลยครับ มันจะขึ้นมาเป็นเขียนว่า เอส แอล นะครับ เอส แอล คือ Sound Library นะครับ แล้วเราก็ปรับตัวนี้นะครับ สมมติตัวนี้มันเป็นเสียง อันนี้เป็นเสียงจากโรงงานนะครับ เบอร์สอง ก็เป็นเสียงโรงงานนะครับให้ครับ เพียบเลยนะครับ บางทีเราไม่ต้องคิดเองนะครับ เสียงครับ เราอาจจะก๊อปจากของโรงงานก็ได้นะครับ นะครับผม เนี่ยเพียบเลยครับมีน่าจะมีสิบแบบนะครับ เนี่ยเพียบเลย ก็มีเสียงมีคอรัส ประมาณนั้นนะครับผม อ่า ต่อมาเป็น โหมดตรงนี้นะครับ อันนี้คือโหมด Drive นะครับ Drive ก็คือจะเป็นเสียงแตก นะครับ เป็นซาวจากโรงงานนะครับผม โหดีเลยครับโรงงานดีมาก แต่เบอร์สิบก็จะเหมือนเดิมนะครับ เบอร์สิบมันก็จะกระตุกเหมือนเดิมแล้ว เพราะฉะนั้นใช้ได้ถึงแค่เบอร์เก้านะครับ อ่า ต่อมาก็เป็นโหมด lead นะครับ โหมด lead นะครับ lead อ่า lead นะครับผมก็จะเป็นแตกมีโซโล่หน่อย ก็เลือกเอาเลยครับ มีหลายแบบครับ เป็นคลั้นเสียงคลั้น เยอะแยะมากมายครับ ไข่กอง คันก็แตกอ่อนๆนะครับผม ก็ลองหาปรับกันดูนะครับ อืม อันนี้มีติดวาล์วมาให้ด้วยนะครับผม อ่ะ ต่อเป็นเบอร์สิบเป็น เฮฟวี่ โอ้โห ซาวดีนะครับ ซาวดีมาก ผมอาจจะลองมาให้ได้ไม่ทุกอันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าหมุน ถ้าหมุนไปเบอร์สิบก็เดี๋ยวก็กระตุกอีกนะครับ เบอร์สิบใช้ไม่ได้นะครับ โอเค ต่อไป Extreme ก็แตกหนักๆเลยอันนี้ อืม อันนี้เป็นแนวแบบบ้าๆบอๆหน่อยนะครับ Extreme นะครับผมประมาณนี้นะครับ นอกจาก ก็จะเป็นเรื่องของการนอกจากเรานั่งปรับเองนะครับ ในโหมด Edit นะครับ อย่างนี้นะครับ ในที่เราที่สอนไปข้างต้นนะครับ ก็จะมีเมนูแบบ Sound Library ให้เราเลือกเล่นนะครับ เนี่ยก็เลือกเอาเลยครับ แล้วก็พอเราชอบแล้วเราก็กดไว้นะครับ อาจสามารถดูดมาได้นะครับ ดูดเสียงมาได้นะครับ ผมง่ายๆเลยนะครับผม โอเค ก็เล่นได้ปกตินะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะตั้งเสียงต่อไปก็ทำหลักการเดียวกับคลิปนี้เลยนะครับ เบอร์สามถามว่าโซโล่ได้ไหม ปกติครับ เหยียบเข้าไปครับ ถามว่าใส่วาล์วได้ไหม ก็เหยียบลงไปครับ ปัก ปึ๊บ ปิด โอเค ประมาณนี้เลยนะครับ ใครที่สนใจเจ้าตัวนี้ของผมนะครับ ตัวนี้นะครับ สภาพนี้นะครับ ให้ดูคลิปนี้นะครับ จนจบนะครับผม ขอบคุณครับ รีวิวนี้ถ่ายนะวันที่สองตุลานะครับ เวลาประมาณห้าทุ่มนะครับ ขอบคุณครับ